ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครอยากร่วมสร้างอนาคตกับคุณ โอเค หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คุณขอมาเราจัดให้ ใครอยากร่วมสร้างอนาคตกับคุณ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ Two of Cups สองถ้วยโอ้เย่สุดยอดนะครับ ดวงเนื้อคู่มาชัดๆ แฟนคุณหรือเปล่าอ่า The Lovers ชัดๆ เลยแฟนคุณแน่ๆ ถ้ามีแฟนแล้วนะ ถ้ายังไม่มีอาจจะแปลว่าคนที่กำลังดูดูกันอยู่ Strange เขายอมคุณทุกอย่าง อืม คนนี้พร้อมที่จะตามใจคุณ เออ พาคุณไปสู่สิ่งดีๆ The World โอ้โห สุดยอดพลังงานกองนี้เอ๊มีสองดาบ Two of Swords เกิดอะไรขึ้น คุณไม่แน่ใจในตัวเขาหรือเปล่า เออ ห้าเหรียญ Five of Pentacles โอเค เข้าใจละ คุณอาจจะยังมีอดีตฝังใจบางอย่าง ไม่ต้องกลัวอดีตปัจจุบันดีแล้ว อ่า หนึ่งดาบ Ace of Swords แล้วก็โอ้โหเจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles ความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือความรักครั้งนี้เติบโตได้แน่นอน คาดหวังการเจริญเติบโตได้แน่นอนมาขยายความกันนะคุณกองที่หนึ่งนะครับ มาขยายความกันเออใครอยากสร้างอนาคตร่วมกับคุณบอกได้เลยจากพลังงานกองนี้มีความเป็นคู่กันสูงมาก และมีความเป็นคู่รักประกบด้วยสองใบนี้นะ ผมทายตามตำราสากลเลยนะครับนะไม่ได้พูดขึ้นเองนะสองใบนี้ออกมาต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่มีความเป็นคู่สูงมากกรณีที่หนึ่งคือคนรักของคุณนั่นแหละ แฟนคุณคนที่คุณคบหาอยู่หรือกรณีที่สองก็คือ คุณมีโอกาสจะเจอคู่เร็วๆนี้ หรือคนที่กำลังเล็งๆคนที่กำลังดูใจกันอยู่ตอนนี้มีโอกาสเป็นคู่สูงมากๆ คนลักษณะดังกล่าว คนที่มีความเป็นเนื้อคู่ของคุณหรือแฟนคุณเองนั่นแหละ ที่มีความอยากร่วมสร้างอนาคตกับคุณมีความตั้งใจดีในการอยากสร้างอนาคตกับคุณ ไม่ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์สถานะจะเป็นยังไงอยู่ใกล้ชิดกันขนาดไหนสนิทกันมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เขายอมคุณมากเขาเรียกว่าเขาตามใจคุณค่อนข้างมาก คุณเป็นคนดื้อไหมหน้าไพ่ไม่ได้บอกแต่ว่าเขาเป็นคนตามใจคุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอนะครับเขาตามใจคุณเองและที่สำคัญคือคุณอยากได้อะไรคุณจะได้ ตอนนี้เป็นช่วงดวงขาขึ้นตามความที่หน้าไพ่บอกแบบนี้นะครับนะอ่า หน้าไพ่มาแบบนี้เราก็อ่านแบบนี้เลย แล้วก็ แต่ลึกๆแล้วมันมีความไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยแน่ใจมีความลังเลอยู่ผมทายว่าเป็นฝั่งคุณ ลึกๆแล้วคุณลังเลอะไรในตัวเขาหรือเปล่าเขาทำอะไรให้คุณลังเลหรือเปล่าเขาอาจจะดูไม่ค่อยมั่นคงหรือเปล่าอืมประมาณนี้เป็นไปได้ในบางคนในบางคู่ อาจจะมีปัญหาเรื่องสถานะทางการเงินอาจจะการเงินยังไม่ดีพอหรือแม้แต่มีปัญหาการเงินจริงๆมีหนี้สินจริงๆในบางคนในบางคู่หรือแม้แต่ถ้าไม่ได้มีปัญหาการเงินใบนี้ออกมาทายได้อีกอย่างว่าเป็นเรื่องของ ความอดีตฝังใจหรือว่าปมในใจบางอย่างที่ทำให้ส่งผลกระทบถึงปัจจุบันต้องขอแนะนำตรงๆว่าถ้าเป็นเรื่องปมในอดีตอยากให้คุณปล่อยวางนะครับแล้วชีวิตจะดีขึ้นแต่ถ้าเป็นเรื่องปัญหาการเงินเงินเงินทองทองปัญหาหนี้สินก็อยากให้อ่ามีกำลังใจลุกขึ้นมาสู้แล้วก็เรียกว่าปัญหามันจะไม่อยู่กับเราตลอดไปหากเราตั้งสติให้ดีมันจะมีทางออกเข้ามามันจะมีวิธีแก้เข้ามาถ้าเราคิดวนเวียนไปวนเวียนมาบางทีมันคิดไม่ออกแต่ถ้าเราตั้งสติดีๆมันจะมีวิธีแก้ปัญหาแวบขึ้นมาได้ลองดูนะครับ คนคนนี้ตั้งใจมั่นมากที่อยากจะสร้างอนาคตร่วมกับคุณเขาตั้งใจจริงคุณไม่ต้องไปลังเลสงสัยเขาเลยว่าเขาจะมาจริงหรือมาเล่นๆอะไรประมาณนี้ คนคนนี้อยากเห็นความเติบโตของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่อยๆเติบโตไปด้วยกันอย่างช้าๆแต่ว่ามั่นคงประมาณนี้ดูทรงคนนี้ไม่ใจร้อนสักเท่าไหร่เป็นคนที่ใจเย็นอดทนแล้วก็รอเป็นเย็นได้ประมาณนี้ความเจ็ดเหรียญความหมายตรงๆตามหน้าไพ่ทาโร่สากลเจ็ดเหรียญคือการค่อยๆเจริญเติบโตนะครับคนที่ชอบดูไพ่เป็นประจำน่าจะเข้าใจดีรู้ดีอยู่กับใบนี้เจ็ดเหรียญมาคือความค่อยๆเติบโตไปด้วยกันคนคนนี้คาดหวังถึงการเติบโตไปด้วยกันการสร้างอนาคตร่วมกันแล้วก็การมีและกันไปยาวๆเลยแบบนี้ทายให้แบบนี้ให้อุ่นใจไว้เลยว่ากองที่หนึ่งนี้คนที่มีแฟนแล้วมีคนรักแล้วนะคู่รักของคุณแฟนของคุณเขาตั้งใจดีที่จะร่วมสร้างอนาคตกับคุณอย่างแน่นอนไม่ต้องไประแวงสงสัยเขาเลยว่าเขาจะเปลี่ยนใจไหมอะไรไหมเขาตั้งใจดีนะบางคนคบกันมาดีๆแต่อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เป็นจุดวัดใจเออทำให้ระแวงสงสัยกันบ้างหรือแม้แต่ขัดใจผิดใจกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องบางอย่างคุยกันดีๆใช้สติมากๆลดการใช้อารมณ์แล้วคุณจะประสบความสุขความสำเร็จแน่นอนส่วนคนที่ยังโสดยังไม่มีใครกองนี้ทายได้ว่าคุณกำลังจะเจอคู่ในเร็วๆนี้เร็วบ้างช้าบ้างก็แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนที่จะทำมานะครับเพราะว่าดวงคุณมาแบบนี้แต่เราไม่อาจไปเจาะของดวงบุคคลที่สามได้ว่าเขาจะเข้ามาหาคุณเมื่อไหร่คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนในเรื่องความรักคุณที่มีคู่แฟนของคุณอยากร่วมอนาคตกับคุณจริงๆอย่างจริงจังคนที่ยังไม่มีใครมีโอกาสเจอคู่เร็วๆนี้ทายให้แบบนี้ตามหลักการไพ่สากลเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยนะครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card ในวันนี้ในหัวข้อเอ่อใครอยากสร้างอนาคตร่วมกับคุณใครอยากมีอนาคตดีๆร่วมกับคุณนะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ ราชาถ้วย King of Cups อืมหืม คนดี ใจดี หกไม้เท้า Six of Wands เป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จในชีวิตพอสมควร เรียกว่ามีมาพร้อมระดับหนึ่งเลยแหละ แล้วก็โอ้สิบดาบ Ten of Swords คุณยังฝังใจจำอดีตหรือเปล่า สี่เหรียญชัดเลย Four of Pentacles คุณยังคงรักตัวเองมากกว่าตัวเองแน่นยังไม่ไว้ใจใครง่ายๆ The High Priestess ราชินีพระจันทร์ เขามองคุณมีเสน่ห์มากนะ คนคนนี้ เขาอยากมาสานสัมพันธ์กับคุณ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขา The Fool คนคนนี้จะนำความสุขมาให้คุณได้ ตัวเขาเป็นคนที่มีบุคลิกมีความสุข เออ เป็นคนมีความสุข เป็นคนบันเทิงยังได้เลย อ่าหนึ่งไม้เท้า Ace of Wands ถ้าได้คบกันเจริญก้าวหน้ามากคู่นี้ อืม และสิบถ้วย Ten of Cups ยินดีล่วงหน้ามีโอกาสครองคู่นะครับ แม้พลังงานการครองคู่ยังไม่ชัดเจนแต่สิบถ้วยมา มีโอกาสสานสัมพันธ์ถึงขั้นไหนค่อยว่ากันมาขยายความกันคุณกองที่สองใครอยากสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณบอกเลยว่าคือคนที่กำลังมาจีบคุณตอนนี้นะลองไปสังเกตดูรอบๆตัวคุณว่าตอนนี้คุณมีใครมาจีบหรือไม่อย่างไร บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่มอสไม่เห็นมีใครมาจีบเลย ว่างสนิทโสดสนิทสังเกตดีๆ บางทีมีคนมาแอบชอบแล้วคุณไม่รู้ตัวหรือเขามาจีบแล้วแต่คุณไม่ใส่ใจคุณมองข้ามมันไม่ตรงสเปคอะไรก็ว่าไปเป็นไปได้ มีคนเข้ามาแน่นอนช่วงนี้ถ้าคนโสดนะครับ หรือแม้แต่คนไม่โสดก็เหอะบางทีคนมีแฟนแล้วก็ยังคงมีเสน่ห์อยู่นะ บางคนยิ่งมีคู่ยิ่งมีแฟนยิ่งมีเสน่ห์ยิ่งดึงดูดคนเยอะแยะ มั่นคงกับแฟนนะครับ ถ้าคนที่มีแฟนแล้วนะ ส่วนคนโสดใช้ชีวิตให้เต็มที่ได้เลย ใช้สิทธิ์ในการเลือกให้เต็มที่เรายังไม่มีพันธะ เรายังไม่ได้ผูกสัมพันธ์กับใครเราเลือกให้เต็มที่ คนที่มาจีบคุณเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งคนเนี่ยเขาอยากร่วมอนาคตกับคุณอยากมาจริงจัง คนคนนี้เป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างดี เรียกว่าเป็นคนที่โปรไฟล์ดีหน้าที่การงานดีพอสมควรดีพอสมควรคือดีแค่ไหน คือเอาเป็นว่าเลี้ยงดูตัวเองได้ไม่ลำบาก หรือบางคนอาจจะร่ำรวยด้วยซ้ำอาจจะฐานะพอๆกับคุณหรือดีกว่าคุณเป็นไปได้ขนาดนี้ เรียกว่าไม่ไม่มาพากันไปลำบากนะ มาคบกันแล้วไม่พากันไปลำบากแน่นอนคนลักษณะนี้เข้ามา เพียงแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนคุณจะยัง มีปมบางอย่างในใจเคยผิดหวังใดๆมาเคยถูกทำร้ายเคยถูกหักหลังมาใช่หรือไม่ใช่เออแล้วคุณก็คิดว่าจากนี้ไปคงไม่เจอใครจริงใจอีกแล้วประมาณนี้คุณระแวงระวังทุกคนที่เข้ามาคุณใช้ชีวิตอย่างระแวดระวังมากและไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆซึ่งเป็นเรื่องดีถ้ามันไม่ได้ระแวงเกินไปการระมัดระวังเป็นเรื่องดีแต่ไม่ควรระแวงและไม่ควรฝังใจกับอดีตไม่ควรไปคิดว่าคนทุกคนจะต้องเหมือนคนในอดีตของคุณนะไม่ว่าคุณจะเจออะไรเลวร้ายมาขนาดไหนโดนทำร้ายมาแค่ไหนแต่ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นอย่างนั้นลองเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆบ้างบางทีคุณมองข้ามคนดีๆไปเพราะว่าไปฝังใจกับอดีตอยู่นี่ คุณรักตัวเองมากคุณกอดตัวเองแน่นเลยซึ่งมันก็มีข้อดีคืออาจจะเป็นการปกป้องตัวเองให้คนเข้ามาหาคุณเข้ามาตักตวงผลประโยชน์จากคุณได้ยากคนร้ายๆจะเข้ามายากแต่ข้อเสียคือคนดีๆก็เข้ามายากเช่นกันฝากไว้ให้คิดนะครับ ตอนนี้คุณมีเสน่ห์มากในสายตาเขาอย่างชัดเจนเลยคุณมีดีในตัวเองบางคนอาจจะทดท้อท้อถอยน้อยใจว่าเอ้ยฉันไม่ได้มีดีอะไรเลยอย่าไปถล่มตัวเองขนาดนั้นคนเราทุกคนเกิดมามีดีแน่นอนไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งทบทวนตัวเองดีๆเขามองเห็นข้อดีในตัวคุณเขามองเห็นเสน่ห์ในตัวคุณเขาถึงอยากมาจีบเออถึงอยากมาใช้ชีวิตร่วมกันอยากมามีอนาคตร่วมกันประมาณนี้อย่าดูถูกตัวเองนะครับมีกำลังใจเข้าไว้แล้วก็อืม คนคนนี้จะนำความสุขมาให้คุณได้ด้วยความสุขอย่างมากมายมหาศาลล้นเลยความ The Fool เนี่ยเออคนที่สุขนิยมนิยมความสุขชอบความสุขมีความบันเทิงใจไม่ค่อยกลัวอะไรแล้วก็มองโลกในแง่ดีเป็นไปได้ประมาณนี้ เขาใช้ชีวิตแบบนี้ในส่วนของเขาเมื่อเขาเข้ามาพบคุณคบหาคุณเขาจะนำความสุขมาแบ่งปันให้คุณด้วยชีวิตคุณที่อาจจะเคยหงอยเหงาอยู่ระแวงระวังคนอะไรแบบนี้คุณจะเปิดโลกใบใหม่ได้ถ้าคุณได้คบหาเขานะครับลองเปิดใจดูคนคนนี้สังเกตดูว่ามีไหมผมว่ามีพลังงานกองนี้ถ้าไม่มีเลยจริงๆอาจจะไม่ตรงนะลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้แต่เชื่อว่าตรงนะครับนะ คนลักษณะดังกล่าวที่กำลังมาจีบคุณจะนำความสุขมาให้คุณแล้วถ้าได้คบกันนะคู่นี้นะประสบความสำเร็จร่วมกันอย่างมากมายมหาศาลสุดยอดในทุกๆเรื่องก็ว่าได้เรียกว่าเขาจะมาเกื้อกูลคุณแล้วก็ในบางสิ่งบางอย่างข้อดีบางอย่างของคุณจะสนับสนุนให้เขาเติบโตยิ่งขึ้นไปอีกมันดีเลยคู่นี้จริงๆนะครับอืมคุณมีข้อดีที่คุณนึกไม่ถึงบางทีข้อดีของคุณจะส่งเสริมให้เขาโตขึ้นไปอีกจากที่เขาเติบโตอยู่แล้วและความเติบโตของเขาก็จะมาเกื้อหนุนคุณเช่นกันนะเรียกว่าเกื้อหนุนซึ่งกันและกันไม่งงนะอ่าพลังงานแบบนี้ไม่ใช่การอุปถัมภ์เขาจะไม่ได้เข้ามาอุปถัมภ์เลี้ยงดูคุณไม่ใช่แต่มันจะเป็นลักษณะของดวงที่ส่งเสริมกันสองคนสองคนมาคบกันแล้วดีทำให้เจริญเติบโตซึ่งกันและกันแบบนี้อืมเป็นดวงส่งเสริมซึ่งกันและกัน อนาคตคาดหวังได้ถึงการครองคู่แบบครอบครัวแต่ว่าเพียงแต่ว่าพลังงานครองคู่ยังไม่ชัดเท่าไหร่แต่สิบถ้วยนี้ก็บ่งบอกได้ดีถึงความสุขความเจริญในแบบครอบครัวทายอย่างที่หนึ่งคือมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การร่วมชีวิตกันได้หรือทายอย่างที่สองว่าถ้าไม่ได้ลงเอยร่วมชีวิตกันเป็นไปได้ว่าคุณทั้งคู่จะมีมิตรภาพที่ดีมีความสัมพันธ์อันดีงามและคุ้นเคยกันเหมือนคนในครอบครัวประมาณนี้ต่อให้ไม่ได้เป็นอะไรกันในที่สุดก็จะรักกันเหมือนคนในครอบครัวประมาณนี้นะครับมีเยอะแยะไปที่คนที่รักเพื่อนเหมือนพี่น้อง รักเพื่อนเหมือนคนในครอบครัวอะไรแบบนี้ ก็ตีความได้สองอย่างดังกล่าว แต่ว่าโอกาสของสิบถ้วยนี่การสร้างครอบครัวสูงมาก คนคนนี้เข้ามาจริงจังจริงใจอยากสร้างอนาคตร่วมกับคุณ อยู่ที่คุณว่าจะเปิดใจหรือไม่นะครับ ย้ำนะ การรักตัวเองปกป้องตัวเองเป็นเรื่องดีทำให้คนร้ายเข้ามายาก แต่คนดีก็จะเข้ามายากเช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้เซนส์บางอย่างพิจารณาเอาเองว่าเฮ้ยคนไหนมาดีคนไหนมาร้ายประสบการณ์มีแล้วใช่ไหมดูให้ดีพิจารณาแยกแยะเออคัดแยกเหมือนเหมือนเหมือนแยกของดีแยกขยะออกจากกันนะเออของดีรักษาไว้ขยะทิ้งไปอะไรแบบนี้ อย่าไปเหมารวมว่าทุกอย่างเป็นขยะหมดแล้วทิ้งหมดมันน่าเสียดายนะครับแยกแยะของดีเก็บไว้ขยะทิ้งไปประมาณนี้ คุณมีประสบการณ์แล้วคุณใช้ประสบการณ์ให้เป็นประโยชน์ ผมเชื่อว่าคุณทำได้นะ ลองไปทบทวนดูนะครับ ประมาณนี้คุณกองที่สองลักษณะบุคคลดังกล่าวที่อยากมาร่วมอนาคตกับคุณโอเคครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้นะในหัวข้ออ่า ใครกำลังอยากเข้ามาสร้างอนาคตกับคุณนะครับใครกำลังอยากเข้ามาสร้างอนาคตกับคุณดูเพลินๆไปนะครับนะตรงรับไว้ไม่ตรงไม่ต้องซีเรียสนะครับนะดูกับผมไม่ต้องซีเรียสนะคุณกองที่สามคุณได้ไพ่หกถ้วย Six of Cups โอ้โหคนกันเองก็ได้แล้วก็มีอัศวินถ้วยด้วย Nine of Cups จะมีคนมาจีบเรื่อยๆด้วยนะอืมกองนี้ถ้าจะมีตัวเลือกเยอะมีคนมาจีบมากกว่าหนึ่งคนแน่ๆมีคนมาสนใจมากกว่าหนึ่งคนราชินีถ้วย Queen of Cups คุณเป็นจุดสนใจอยู่นะมีคนอยากเข้ามาดูแลคุณเออ Wheel of Fortune โชคชะตากำลังดี อ่าใบนี้มามันเป็นได้ทั้งดีและไม่ดีนะดวงชะตาเป็นได้ทั้งขาขึ้นขาลงแต่ผมทายดีเพราะใบแวดล้อมดีใบสรุปก็ดีแล้วก็ เจ็ดถ้วย Seven of Cups คุณจะมีตัวเลือกเยอะไปหมดเลยจะว่าดีก็ได้แต่จะว่าปวดหัวหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรมีตัวเลือกดีกว่าไม่มีแล้วก็โอ้โหห้าไม้เท้าไม่ต้องกลัวนะห้าไม้เท้า Five of Wands อาจจะมีการแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันบ้างในความรักแต่ว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดี อะไรที่ไม่ใช่จะพ้นไปเองอะไรที่ใช่จะยังคงอยู่ The Magician ทุกอย่างจะเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์หรือเซนส์ของคุณนั่นแหละที่จะช่วยคัดกรองคนแล้วก็ ปิดท้ายด้วย The Sun สวยๆเลยใบนี้ The Sun อีกใบหนึ่งที่ดีที่สุดในสำรับไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่สากลนะครับใบนี้มาไม่ต้องพูดกันมากสำเร็จสมหวังแน่นอนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มาขยายความกันคุณกองที่สามนะใครอยากสร้างอนาคตร่วมกับคุณทายให้ได้อย่างนี้เลยว่าอย่างที่หนึ่งนะ คนเก่าๆในชีวิตอ่าคนเก่าๆในชีวิตไม่ได้หมายถึงแฟนเก่าเสมอไปหมายถึงคนที่เคยรู้จักกันมาเพื่อนเก่าคนสนิทคนที่เคยคุ้นเคยคนเคยสนิทใครก็ได้ที่รู้จักกันแล้วคนใหม่เอี่ยมไม่เด่นกับใบนี้นะครับนะบางคนอาจจะเคยต้อๆกันมาเคยเคยจีบจีบดูดูกันมาแต่ไม่ได้เป็นอะไรกันแบบนี้ก็มีโอกาสวนกลับมาได้เออ แม้แต่แฟนเก่าที่บางคนรังเกียจนักรังเกียจหนาและหัวร้อนทุกครั้งอย่าไปรังเกียจเขาเออถ้าใครจบไม่สวยตัดทิ้งไปเลยแล้วก็อโหสิกรรมกันไปจะได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่าแต่ถ้าใครที่จบกันแบบไม่เต็มใจอย่างเช่นยกตัวอย่างว่ารักกันมากแต่ผู้ใหญ่กีดกันห่างกันไปแบบนี้มีโอกาสกลับมาหรือตอนนั้นมีความไม่เข้าใจกันแต่ดีกันแล้วมีโอกาสกลับมาแต่ถ้าใครมันไม่ดีจริงตัดทิ้งไปเลยเออไม่ต้องไปเอานะ <laughs> รอคนใหม่ได้นะ แฟนเก่ามีหลายระดับอย่าไปคิดว่ามันจะต้องไม่ดีเสมอไปนะประมาณนี้แต่เอาเป็นว่าคนเก่าก็ได้เพื่อนเก่าก็เด่น แต่ว่ามันมีอัศวินถ้วยประกบด้วยอีกใบหนึ่งมันไม่ใช่แค่คนเก่าแล้วคนใหม่ก็มาครับ <laughs> เก่าก็มาใหม่ก็มาเอายังไงล่ะทีนี้อืม ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ทุกๆคนที่เข้ามาตอนนี้เขาดูคุณน่าทนุถนอมน่ามาร่วมชีวิตมาสร้างความสัมพันธ์อันดีแล้วก็พูดง่ายๆว่าน่ามาเป็นคนรักอ่ะเออเขามองคุณว่าน่าจะเป็นคนรักที่ดีได้แล้วก็มีความอ่อนโยนน่าทนุถนอมเหลือเกินบุคลิกคุณเป็นอย่างนี้ด้วยหรือไม่อย่างไรเออไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมนะครับความอ่อนโยนน่าทนุถนอมสามารถมีในตัวคุณได้นะครับนะอืม แล้วก็การที่คนทั้งหลายหลากหลายจะเข้ามาหาคุณช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นช่วงดวงชะตาขาขึ้นของคุณผมทายให้ว่าขาขึ้นดวงชะตาขาขึ้นในเรื่องความรักและนอกจากเรื่องความรักตอนนี้คุณอาจจะมีดวงดีเรื่องอื่นๆได้ด้วยเช่นกันเช่นบางคนอาจจะการเงินดีขึ้นอ่าได้งานใหม่หรือมีเรื่องน่ายินดีบางอย่างทยอยเกิดขึ้นแล้วช่วงนี้เป็นช่วงดีนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีของหลายๆคนที่ดวงกำลังจะพลิกฟื้นดีขึ้นได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งของคุณกองที่สามเนี่ยตอนนี้ดวงคุณกำลังพลิกฟื้นขึ้นมาแล้วหลายอย่างของคุณกำลังดีขึ้นและความรักก็เด่นจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแน่นอนชัดๆตัวเลือกเยอะความเจ็ดถ้วยสารพัดอย่างตาดีได้ตาร้ายเสียเลือกดีๆจะได้คนดีแน่นอนอันนี้ต้องเน้นย้ำไว้เลยว่าเลือกดีๆตาดีได้ตาร้ายเสียเพราะในความเจ็ดถ้วยนี้มีสารพัดสิ่งนะ ดอกไม้หัวใจงูพิษขยะแห้งขยะเปียกอัญมณีเอาว่าไป อันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นภาพตามความเจ็ดถ้วยเรียกว่าคุณจะมีตัวเลือกเยอะแยะไปหมด แล้วก็ในบรรดาตัวเลือกของคุณเนี่ยใครๆต่างก็อยากเข้ามาทำดีกับคุณใครๆก็ต่างอยากได้คุณอาจจะเกิดการแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นในความสัมพันธ์มีการกักมีการกันซีนกันอะไรแบบนี้หรือแม้แต่มีการพยายามเข้ามาแข่งขันทำคะแนนอะไรแบบนี้ขอให้คุณดูดีๆอย่างรอบคอบค่อยๆพิจารณาไม่ต้องรีบว่าใครเข้ามาดีจริงใครเข้ามาทำโปรโมชั่นเออใครมามาหายหายใครมาแกล้งหลอกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมเชื่อว่าคุณดูออก คุณมีเซนส์ดีเซนส์คุณดีสัญชาตญาณคุณแรงคุณอาจจะเคยมีประสบการณ์เรื่องความรักมาพอสมควรแล้วด้วยซ้ำในบางท่านนะอาจจะเคยเจ็บช้ำมาโดนหลอกมาหรือแม้แต่สมหวังบ้างผิดหวังบ้างสลับกันไปจนคุณเริ่มอ่านคนออกแล้วว่าใครเข้ามาแบบไหนแบบนี้ผมเชียร์เลยให้คุณเชื่อเซนส์ตัวเองการมาดูไพ่ดูพลังงานรวมดูดวงแบบนี้เป็นแค่แนวทางส่วนหนึ่งเท่านั้นอย่าได้เอาไปยึดติดเป็นหลักชีวิตเชียร์ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นไม่ใช่ คำทำนายผมไม่สามารถไปครอบงำชีวิตคุณได้นะเออผมไม่ใช่เทพเจ้านะครับนะผมทำนายแบบนี้ผมว่าไปตามหลักการของไพ่ทาโร่สากลซึ่งแต่ละใบความหมายยังไงเปิดออกมาแล้วมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องยังไงเราสามารถหยิบยกเอามาเป็นแนวทางชีวิตได้ประมาณนี้ผมถึงย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจจริงแต่ว่าอยากให้คุณรับชมเพื่อความผ่อนคลายเท่านั้นและดูเป็นแนวทางเท่านั้นตรงรับไว้ไม่ตรงไม่ต้องรับก็ได้ดูเพลินๆได้ประมาณนี้เลยนะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์นะครับคำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตคุณได้นะย้ำเลยนะกองนี้ดี คุณดูดวงเพื่อความผ่อนคลายดูเป็นแนวทางอะไรก็แล้วแต่ส่วนหนึ่งและเชื่อเซนส์เชื่อสัญชาตญาณของคุณอีกส่วนหนึ่งและใช้ความรู้ที่มีอยู่ความรู้สึกในใจที่มีอยู่พิจารณาเองว่าคนที่เข้ามานั้นใครคบได้ใครคบไม่ได้คุณจะรู้ด้วยตัวเองแต่ในที่สุดคุณจะได้คนดีไม่ใครก็ใครสักคนหนึ่งจะเพื่อนเก่าคนเก่าหรือคนใหม่เอี่ยมก็แล้วแต่คนที่ชนะใจคุณได้จะเหลือเพียงหนึ่งเดียวและมีความสุขร่วมกันคนลักษณะดังกล่าวที่อยากร่วมสร้างอนาคตกับคุณจะมีโอกาสเติบโตไปด้วยกัน The Sun มาใบเดียวแทบจะฟันธงแทนทุกสิ่งได้เลยว่าคาดหวังอะไรคิดหวังอะไรมีโอกาสสำเร็จต่อให้บางท่านที่มาดูคลิปนี้ไพ่กองนี้ถ้ายังไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักคุณอาจประสบความสำเร็จเรื่องอื่นได้เช่นการการเงินการงานเรื่องส่วนตัวครอบครัวสุขภาพใดๆก็แล้วแต่ The Sun มาต้องมีเรื่องดีเกิดขึ้นอย่างน้อยหนึ่งเรื่องหรือมากกว่าหนึ่งเรื่องก็ได้เอาว่ามีเรื่องดีเกิดขึ้นแน่นอนถ้าเอาตามหัวข้อนี้เลยคุณจะมีโอกาสได้เจอคนที่อยากร่วมสร้างอนาคตด้วยกันกับคุณและมีโอกาสประสบความสำเร็จในความรักการครองคู่ประมาณนี้แต่ถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจมีใครหรือคบหาใครตอนนี้เป็นได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จโชคดีเรื่องอื่นได้เช่นกันประมาณนี้เลยคุณกองที่สามนะครับยังไงก็แล้วแต่ขอเป็นกำลังใจเอาใจช่วยให้คุณเจอคนดีๆมีสติอยู่เสมอแล้วก็ พิจารณาคนได้อย่างถูกต้องนะคนที่เข้ามาหลากหลายดังกล่าวเลือกเลยเราเป็นผู้เลือกตราบใดที่เรายังไม่มีพันธะยังโสดยังไม่เกี่ยวข้องใครคุณมีสิทธิ์เลือกเต็มที่กับชีวิตได้เลยแต่ถ้าคุณที่มาดูมีคู่แล้วมีแฟนแล้วก็มั่นคงกับคนรักเอาไว้นะครับคนรักของคุณดีอยู่แล้วไม่ต้องคิดเปลี่ยนนะประมาณนี้ครับคุณกองที่สามโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ได้ไม่พลาดทุกคลิปนะผมอัพคลิปทุกวันเลยนะถ้าคุณบอกว่าวันไหนคลิปผมหายไปแสดงว่าระบบไม่แจ้งเตือนนะครับส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้ในเวลาทำการนะเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับโอเคครับขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ